สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเซียนหนวดในช่อง TDEDKICK.com วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมเลือกไปที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเฮาเกซุนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไวกิ้ง เอฟเค คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 ซึ่งนัดนั้นนะครับไวกิ้ง เอฟเค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฮาเกซุน ผลคือไวกิ้ง เอฟเค เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฮาเกซุนนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฮาเกซุนนะครับ อยู่ที่รายการนอร์เวย์ครับ ซึ่งนัดนั้นนะครับเฮาเกซุนบุกไปเยือนทางด้านฟาน่า ผลคือเฮาเกซุนบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิ้ง เอฟเค นะครับ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิ้ง เอฟเค นะครับ อยู่ที่รายการนอร์เวย์ครับ ซึ่งนัดนั้นนะครับไวกิ้ง เอฟเค บุกไปเยือนทางด้านวาสเฮาเกซุน ผลคือไวกิ้ง เอฟเค บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฮาเกซุนนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ อเล็กซานเดอร์ เซอร์ดูลุน โซเลนลีส มาร์ติน ซามูเอลเซน ฮิลารีกง และเควิน มาร์ติน คิงการ์ดครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฮาเกซุนในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างไวกิ้ง เอฟเค นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ เวตอน ปิลาซ่า อาริก เอิร์นเบอร์ นิกกาเซนเบิร์ก ปราทิกกุลสัน และจินนี่ สเตนเนสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิ้ง เอฟเค ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าไวกิ้ง เอฟเค สามารถบุกมาชนะทางเฮาเกซุนไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมเปิดเกมบุกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่เฮาเกซุน 1 ไวกิ้ง เอฟเค 2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโรเซนบอร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสเตียนซุน คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร ซึ่งนัดนั้นนะครับโรเซนบอร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสเตียนซุนผลคือโรเซนบอร์กเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับโดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ครับซึ่งนัดนั้นนะครับโรเซนบอร์กบุกไปเยือนด้านเลเวนเจอร์ผลคือโรเซนบอร์กบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์1-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ครับซึ่งนัดนั้นนะครับคริสเตียนซุนบุกไปเยือนด้านสตินแฮมผลคือคริสเตียนซุนบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์1-3 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กนะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ อันเดรเฮนเซน แพรซินยานเซเบต มาคุสเฮริเซน อดัมเอนเดอร์สัน และเออร์แลนไลเทนครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ อาร์มินออสการ์ ชอนแมคเดอร์มอน โรเชตมาวา เซบาสเตียนจาน และลิลิดอนการูด้าครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าโรเซนบอร์กสามารถเปิดบ้านชนะทางคริสเตียนซุนไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กที่เปิดเกมบุกอัดใส่ทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่คริสเตียนซุน 2 โรเซนบอร์ก 0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการอาร์เจนติน่าซูเปอร์ลีกาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างทัลเลเรสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซ็นทรัล คอร์โดบ้าคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 1:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการอาร์เจนติน่าซูเปอร์ลีกาซึ่งนัดนั้นนะครับเซ็นทรัล คอร์โดบ้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัลเลเรสผลคือเซ็นทรัล คอร์โดบ้าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับโดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างทัลเลเรสนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างทัลเลเรสนะครับอยู่ที่รายการอาร์เจนตินาครับซึ่งนัดนั้นนะครับทัลเลเรสบุกไปเยือนด้าน CA Shadow Forever ผลคือทัลเลเรสบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์4-3 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซ็นทรัล คอร์โดบ้านะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเซ็นทรัล คอร์โดบ้านะครับอยู่ที่รายการอาร์เจนติน่าซูเปอร์ลีกาซึ่งนัดนั้นนะครับเซ็นทรัล คอร์โดบ้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานลอเรนโซผลคือเซ็นทรัล คอร์โดบ้าเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างทัลเลเรสนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ราฟาเอล เปเรส กุยโด เฮอริล่า ไมเคิล ซานโตส อันโด อาราโฮ และเฟอร์นันโด จัวเรสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างทัลเลเรสในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซ็นทรัล คอร์โดวานะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ฮิวโก้ เวล่า คริสเตียน ดิแอส โจนาธาน เบ ฟาบิโอ เบเดล่า และมาติโอ มอนเตเนโกครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างเซ็นทรัล คอร์โดบ้าในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าทัลเลเรสสามารถเปิดบ้านชนะทางเซ็นทรัล คอร์โดบ้าไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างทัลเลเรสที่ทำเกมบุกได้ดีกว่าอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ ทัลเลเรส 1 เซ็นทรัล คอร์โดบ้า 0 ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ TDEDKICK.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่ทุกคนเลยก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com